ก็สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามานะครับก็วันนี้ยังเล่นตัวทวนต่อนะครับตอนนี้เลเวลประมาณ47นะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างใช่ไหมอาจจะเลเวลช้านิดนึงนะครับแต่ว่าก็เก็บมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะไปลองไอตัวโหมด PVP นะครับลองหลายๆโหมดเลยมันจะอยู่ที่หน้านี้ครับเมนูนะครับแล้วก็ประลองใช่ไหม PVP ในเกมนี้อย่างที่เคยบอกไปแล้วว่ามีหลายโหมดนะครับมี 1v1 5v5 40v40 แล้วก็ตัว Battle Royale นะครับ Battle Royale นี่เหมือนแบบว่าสไตล์เกมโดดร่มเลยโดดลงไปตัวเปล่าก่อนแล้วก็ค่อยๆเก็บของค่อยๆฟาร์มแล้วก็สู้กันนะครับจนเหลือรอดคนสุดท้ายเดี๋ยววันนี้จะมาเน้นหนักไอตัว Battle Royale เนี่ยแหละครับแต่ว่าเดี๋ยวพาไปดูโหมดอื่นไวๆนิดนึงแล้วกันครับคือโหมด PVP เนี่ยมันจะมีแบบไม่นับของด้วยนะครับเผื่อใครแบบว่าขี้เกียจฟาร์มหรือแบบว่าเก่าเอ้ยเราไม่ได้เติมเยอะสู้ไม่ได้อะไรเงี้ยเล่นโหมดที่แบบว่าไม่นับของก็ได้นะมันจะมี 55 กับ Battle Royale เนี่ยครับมันจะเขียนว่า Fair PVP ใช่ไหมลานประลองเสมอภาคเงี้ยครับเล่นโหมดไหนก็ได้นะครับแล้วแต่เราชอบเลยนะเพราะว่าแต่ละโหมดเนี่ยมันจะได้รางวัลเหมือนกันหมดเลยครับเป็นไอตัวคล้ายๆกับเหรียญอันนี้ครับเอาไปแลกของหลายๆอย่างในร้านค้าได้นะแล้วมันก็จะมีกิจกรรมเรื่อยๆครับว่าแบบเช่นช่วงนี้นะเล่นโหมดนี้ได้ตัวรางวัลพิเศษแต่ว่าอันนี้ก็คือไม่ได้ว่าล็อกว่าเฉพาะโหมดนี้นะครับเดี๋ยวแบบวันดีคืนดีมีกิจกรรมอันใหม่เขาจะเปลี่ยนเป็นแบบว่าให้โบนัสโหมดอื่นบ้างสลับกันนี้นะครับโอเคก็เดี๋ยววันนี้ไปดูไอตัว Battle Royale ละกันนะ Battle Royale เนี่ยจริงๆคือเข้าไม่ได้ตลอดนะครับแต่ว่าก็ได้หลายช่วงเวลาอยู่เนี่ยเที่ยงครึ่งถึงบ่าย2แล้วก็6โมงถึงเที่ยงคืนใช่ไหมครับก็โหมด Battle Royale นะครับก่อนจะไปเล่นกันก็เดี๋ยวดูรายละเอียดไวๆนิดนึงละกันอย่างแรกนะครับเข้ามามันมีตัว rank เหมือนกับโหมดอื่นเลยนะเจยังไม่ได้เริ่มเล่นเลยคือจะเป็นขั้นหนึ่งอยู่นะครับมีประวัติการต่อสู้ให้ดูใช่ไหมมีกดดูอันดับคนอื่นได้เนี่ยโหอันดับหนึ่งนี่คือเขาไล่ไปถ้าเซิร์ฟเจตอนนี้ไล่ไป 30,000 กว่าแต้มแล้วนะไม่แน่ใจว่าเล่นได้ตาละกี่แต้มแต่ก็คือเล่นไปเยอะมากเลยนะครับแล้วก็เนี่ยเหรียญประจำสัปดาห์ก็คือตัวเหรียญที่บอกนะครับมีโอกาสได้เอาไปแลกของพวกนี้ได้ใช่ไหมครับของพวกนี้ก็คือได้ใช้ทางนั้นเลยแล้วก็เนี่ยมีโชว์พวกรางวัลเลื่อนขั้นไอ้พวกนี้ก็คือคล้ายๆกับเลื่อนขั้นไปถึงขั้นนั้นขั้นนี้ครั้งแรกนะครับได้ฉายาได้เงินได้อะไรก็ว่าไปรางวัลแต่ละรอบรางวัลรายสัปดาห์เวลาเปิดเวลาปิดแล้วก็อันนี้มันจะมีแบบจับคู่คนเดียวกับจับคู่หลายคนก็คือไอ้ตัวโหมดเนี้ยพอเราเข้าไปนะครับมันจะไม่ได้เล่นโซโล่นะมันจะเป็นแบบว่าเป็นทีมหลายๆทีมเจอกันใช่ไหมถ้าเกิดเรามาคนเดียวเราจับคู่คนเดียวก็ได้แล้วเดี๋ยวมันก็รวมทีมให้แต่ถ้าเกิดสมมติเรามีตี้เราอยู่แล้วเนี่ยกดจับคู่หลายคนก็ได้นะครับก็คือไปเล่นตี้เดียวกันนี้นะครับสนุกสนุกเดี๋ยวอันนี้เจไปเล่นโหมดนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันใกล้ปิดบ่าย2ละเดี๋ยวกดจับคู่คนเดียวแล้วกันครับไวๆแต่ว่าเดี๋ยวก่อนไปดูตัวโหมด Battle Royale นะครับขอโปรโมทตัวกิจกรรมนี้นิดนึงเป็นกิจกรรมมาใหม่เลยนะครับแล้วก็แค่ล็อกอินธรรมดาเนี่ยเราก็ได้ไอเทมสุดคุ้มไปเลยครับถ้าวันแรกนะวันที่11นะครับคือมันจะมีกิจกรรมยาวเลยนะ11ถึง17 สิงหานะครับเข้าวันไหนได้ไอเทมวันนั้นนะครับก็ถ้าเกิดสมมติอยากได้ครบเนี่ยก็คือต้องเข้าทุกวันใช่ไหมเวลาไหนก็ได้นะตั้งแต่เที่ยงคืน1นาทีจนถึงก่อนเที่ยงคืนนะครับของวันนั้นๆเด็ดสุดก็น่าจะเป็นวันนี้เลยครับ11 สิงหาคมได้ตัวแบบ costume ถาวรไปเลยนะใช้ยาวๆแล้วก็เท่ด้วยก็หลายๆอันก็ราคาสูงก็มีนะเช่นแบบเนี้ยครับพวกตั๋วสุ่มกาชาใช่ไหมหรือว่าอย่างพวกอัพรูนะครับก็ยังไงอย่าลืมไปล็อกอินเข้าเกมนะครับวันที่ 11 จนถึง 17 นะครับก็หลังจากที่หาห้องมาอย่างยาวนานใช่ไหมครับในที่สุดก็ได้ห้องเล่นแล้วนะอันนี้ก็เดี๋ยวรอก่อนละกันอีก15 วินะครับอันนี้เป็นห้องรอเหมือนแบบพวกเกมโดดร่มทั่วไปเลยครับดูอาชีพในตี้ก่อนนะมีกระบี่2คุย1แล้วก็ทวน2ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆอาชีพอาจจะไม่ค่อยมีผลมากขึ้นอยู่กับว่าเราไป ฟาร์มได้ของได้ skill อะไรมาขนาดไหนนะครับอันนี้ก็เริ่มละเป็นโดดร่มนะครับนี่ก็คือจะมีเส้นทางมี map เป็นเหมือนแบบว่าเกมสไตล์ Battle Royale เลยใช่ไหมเราก็อาจจะไปลงพวกเนี่ยที่มันเป็นสิ่งก่อสร้างก่อนก็ได้หาของง่ายกว่าของในที่นี้เนี่ยคือมีทุกอย่างเลยนะครับมีต้องเก็บแบบพวก skill พวกอุปกรณ์สวมใส่อะไรอย่างนี้ด้วยนะแล้วก็มีแบบว่าตีมอนเก็บเวลก่อนถ้าเกิดจะเล่นเอาชนะจริงๆอาจจะต้องไปฟาร์มก่อนนะครับแล้วค่อยมาบวกตอนหลังถ้าเกิดตอนแรกบวกอย่างเดียวของไม่ทันคนอื่นโดนคนอื่นตบตอนท้ายใช่ไหมเหมือนมันจะบังคับให้เป็นลงเป็นตี้นะครับเนี่ยก็คือโดดตามหัวตี้ไปนะเล่นเป็นตี้นะครับเนี่ยอันนี้เจลองกดขึ้นลงซ้ายขวาแล้วขยับไม่ได้ให้หัวตี้บังคับที่ลงให้มันมีแบบว่าเปิดพวกหูฟังเปิดไมค์อะไรพวกนี้คุยในทีมได้ด้วยนะครับนี่เจไม่ได้เปิดแล้วกันนะเดี๋ยวเสียงมันตีกันกับในเกมใช่ไหมเนี่ยลงมาพร้อมกันหาของเปิดมามีชุดเนี่ยมาถึงได้ชุดม่วง CP เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยใช่คือมีกับไม่มีของนี่คือตีสู้กันลำบากมากไอ้นี่เล่นเป็นนี่หว่าสไลด์รีบไปเก็บของเลยมีบีบวงด้วยนะครับซึ่งบีบวงเนี่ยมันจะมีวงสีขาวใช่ไหมเดี๋ยวเราก็ต้องเข้าไปตรงวงสีขาวเนาะ Battle Royale ของเกมนี้ค่อนข้างจบไวนะครับไม่ได้ยืดเยื้อมากก็โอเคนะเล่นหนุกๆได้แล้วก็ได้ไอเทมในเกมด้วยนะครับทีนี้เราเข้าวงก่อนแต่ว่าเพื่อนในตี้เราอีก2คนยังอยู่ตรงด้านหลังอยู่เลยจริงๆไปพร้อมกันดีกว่านะเผื่อเจอต้องบวกใช่ไหมคงเหลือนี่คือจะเป็นจำนวนที่อยู่ใน map ตอนนี้นะ98เข้าใจว่าอย่างนี้คือเข้าห้องมาทีละ100มั้งครับ นี่ ได้ของละแต่ยังไม่ได้ skill เลยดู skill เจดิ <laughs> ยังติดล็อกหมดเลยใช่ไหม skill ก็สำคัญนะสำคัญไม่แพ้ของเลยทวนยังเป็นทวนฟ้าอยู่โอเคไล่เก็บกล่องไปก่อนตอนแรกจริงๆเดี๋ยวของ rare สุดๆมันจะได้จากการตีพวกแบบบอสใน map ครับอาจจะต้องฟาร์มก่อนแป๊บนึง มีของให้ใส่หลายส่วนมากเลยนะนี่ไงหนังสือ skill ได้แล้วเนี่ยครับ skill 2 skill มีเกรดด้วยนะเป็น skill เหมือนที่เราใช้ตอนอยู่นอกห้อง Battle Royale ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดได้เกรดดีกว่าก็แรงกว่าอะไรเงี้ยเอ้ยนี่ไงมีนี่เกิดแล้วครับกดเดินจากใน map ก็ได้นะถ้าเกิดแบบขี้เกียจบังคับเองแล้วเบอร์3อยู่นี่แล้ววงบีบมาไม่ตายเหรอเอ้ยดาบกล้วยไม้นี่คืออะไรของม่วง เฮ้ย อ๋อนี่ไงเจอคน โอ้โหแล้วสู้ตอนนี้สู้ได้ไหมเนี่ย ยังมีของไม่ครบเลย เอ้ยนี่สู้ได้นี่คือแบบว่าดูดิเจตีเขาแป๊บเดียวเลือดเขาจะหมดละเพราะว่านี่ของของเจแน่นกว่าไง ตะกี้เหมือนเขาแบบไม่ค่อยมีของปะเอ้ยไม่ใช่ทำไมเขามีหลอดเลือดอีกหลอดหนึ่งด้วยอันนี้ไม่แน่ใจนะอ๋อไม่ใช่นี่คือเขาล้มแล้วถูกแล้ว คือมันจะแบบว่ามีล้มแล้วก็เพื่อนมาชุบได้ใช่ปะเราเห็นเขาล้มเงี้ยเราก็ตีซ้ำให้ตายเลยมันจะมีปัญหาแบบเวลาเนี่ยอยู่คนเดียวแล้วแบบสมมติพอล้มเสร็จไม่มีเพื่อนมาช่วยนี่จบเลยนะ อันนี้เจก็โดดตบอยู่วะเนี่ยเดี๋ยวนะ ลองดูก่อนไม่รู้สู้ได้เปล่า skill ก็ไม่ค่อยจะมีเวรกรรม โหเลือดจะหมด อันนี้ต้องออกอ่ะสู้ไม่ได้แย่ละ โอ้โหแล้วมา2ตัวตะกี้ตัวเดียวยังสู้ไม่ได้เลย อันนี้เรียบร้อยอย่างนี้ก็คือล้มแล้วนะครับ จบละทำอย่างไรดีอันนี้คือเหมือนแบบว่าเหมือนตอนที่เราสู้คนแรกอะของเรานำใช่ปะเราตีเขาตายง่ายๆนี่ก็เหมือนกันเราก็ตายง่ายๆเหมือนกันโดนคนของมากกว่าตีนะแต่ว่าของโหมดนี้มันจะดีตรงที่ถ้าเกิดสมมติเรา เล่นพลาดนะครับแล้วแบบตายเร็วเกินไปแบบลงมาแป๊บเดียวตายอะไรเงี้ยมันจะให้เราเล่นอีกชีวิตหนึ่งนะแต่ตะกี้จริงๆน่าจะไปเป็นตีแล้วอยู่คนเดียวแล้วโดนดักตีแล้วเพื่อนชุบตอนล้มไม่ได้ด้วยตะกี้จริงๆหลักๆคือของอาจจะโอเคแล้วนะแต่ว่ายังไม่ได้ skill ใช่ไหมครับ skill ก็โหดเกมนี้ไม่งั้นกดอยู่2 skill cooldown นี่นานจัดแล้วเดี๋ยวจริงๆถ้าเกิดไอ้ตรงเครื่องหมายสัญลักษณ์เนี่ยถ้าสู้ชนะได้ของเยอะด้วยนะได้ของดีกว่าในกล่องด้วยแต่ว่านั่นแหละมันสู้คนเดียวไม่ได้แล้วเพื่อนในตี้เราอยู่ไหนเนี่ยเพื่อนในตี้เราอยู่ตรงนู้นเลยอะนั่นแหละเก็บของรอไปก่อนเฮ้ยแต่ว่าคนเบอร์หนึ่งเขาตีอยู่นะนี่ไงเขาลองตีอยู่อะลองตีด้วยเผื่อไหว2คนลุมแล้วดู skill เจ <laughs> skill เจอนาถมากมีอยู่ skill เดียวเนี่ย แต่พอตีได้อยู่ครับแต่ใช้เวลาหน่อยไอตอนระหว่างตีเนี่ยต้องระวังไม่ให้แบบว่ามีตี้อื่นมาแจมใช่ป่ะแย่งไอตัวอันนี้ได้แล้วก็ ทำเราตายได้ด้วยนะสองเด้งเลยเฮ้ยแต่ว่าจะตายแล้วอีกนิดนึงรีบตีรีบตีเดี๋ยวมีคนมา โอเคสวยขอเก็บของด้วย ได้แย่งกันเก็บมีสีแดงด้วยนะสีแดงนี่คือขั้นสูงยิ่งกว่าสีทองอีกเอาวะครับจะได้ไอตัว ulti มาละตีสักตัวไหมไหนๆก็ไหนๆละตอนนี้คนในห้องเหลือ51แล้วนะครับแต่มันต้องมีช่วยกันตีอ่ะนี่ไงทีมเราอยู่นี่หมดเนี่ยเปิด ulti แล้วตีไวขึ้น ตัวนี้ตายไวเลยเนี่ยเริ่มมีของมันจะเริ่มฟาร์มง่ายใช่ปะแล้วเดี๋ยวเรารอค่อยบวกกับตี้อื่นตอนวงมันบีบ โอเคสวย เฮ้ยเก็บไม่ทัน <laughs> แย่งกันเก็บในตี้ไม่เป็นไรแต่ว่าเพื่อนในตี้เราได้ก็โอเคทีนี้เดี๋ยววงมันบีบมาเหลือวงแคบแล้วครับเดี๋ยวนี้น่าจะใกล้ต้องบวกแล้วแต่ปัญหาคือ skill เจยังมีแค่2 skill เองต้องการ skill เยอะๆหน่อยให้มันวน cooldown ทันเพื่อนบวกอยู่มันมีขึ้นรูปดาบเอาหน่อยวะ เนี่ยตอนนี้ได้อยู่ครบตี้นี่ไงเรียบร้อยอันนี้เขามาคนเดียวปะ มาคนเอ้ยโห คือไอ้นี่ไงตบคนนี้แล้วได้ของเพียบ skill เจครบเลยปะเนี่ยดูดิ skill มาอีก skill นึงใช้ได้อยู่ไปช่วยเพื่อนตีกัน เรียบร้อยอันนี้มาคนเดียวเนี่ยมาคนเดียวไม่ได้นะโหมดนี้เล่นเป็นตี้มาคนเดียวโดนลุมอ่ะคือเกมนี้ถ้าเกิดสมมติใครเล่นมามันจะรู้ใช่ปะครับว่า skill CC มันโหดมากเลยแบบบางทีเราโดนแบบยกลอยโดนผลักล้มอะไรเรื่อยๆไม่ได้สวนสักทีแล้วถ้าเกิดโดนลุมเงี้ยมันยิ่งนานเลยไงตี3-3ปะเนี่ยเราไหวปะ โอเคสวย อันนี้ skill อะไรนี่คือ skill เจไม่เคยเห็นในข้างนอก ไม่รู้ว่าทำอะไรได้เฮ้ยเฮ้ยอันนี้เจ็บอันนี้เจ็บใจเย็นเฮ้ย โอ้โหนี่โดน combo รัวๆไม่ได้ออก อันนี้แรงจริงคนตะกี้ถอยก่อนโอ้แล้ววงบีบอีกรอวงบีบหมดก่อนต้องบีบเข้าวงนี่แล้วพอออกจากการต่อสู้เราจะวิ่งได้ใช่ไหมถอยไปตั้งหลักก่อนตอนนี้เหลือ23คนนะครับแล้วตี้เอ้ยไม่ได้ตี้เราก็ยังอยู่กระจัดกระจายนอกวงนะกำลังเข้าวงมาเอ้ย โอ้นี่โดนไล่ตีเอ้ยเลือดจะหมดเลือดจะหมดปัญหาคือเจจะเติมเลือดเติมไม่ได้เนี่ยเฮ้ยอันนี้คือ skill blink เหรอ blink มาสกายเลยกินเลือดก่อนเฮ้ย โดนตามไล่ตี โอ้โห จบละไม่มีจังหวะเติมเลือดเลยแล้วเลือดก็จะหมดเดี๋ยวนี้เยอะละเยอะละ โอ้โหเรียบร้อยตายจริงแล้วอ๋อแล้วนี่ตายหมดตี้แล้วด้วยครับจบละยังไม่ค่อยได้บวกเท่าไหร่เลยใช่ไหมตานี้ตะกี้มันเติมเลือดได้แต่ว่าต้องแอบไปเติมเลือดนะตะกี้เจอบวกเรื่อยๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับคร่าวๆตัว Battle Royale หนุกดีนะครับไม่นับของด้วยใครแบบว่าสู้ไม่ค่อยได้เติมแบบว่าเล่นโหมดอื่นไม่ได้เติมเยอะเท่าไม่ได้ทำของเข้าเนี่ยก็มาเล่นโหมดพวกนี้ได้ครับก็หนุกๆไม่นับของนะครับโอเคก็คิดว่าน่าจะมีแค่เท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดถูกใจยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับผม